คนแม่งไปชินกับราคา Canon ไว้
อ่าฮะ ฟุบชุบ Hello นะครับวันนี้เราออกมาเดินถ่ายรูปเล่นกันนะครับที่ท่าพระจันทร์พบกับคุณน้ำมิวนะครับน้ำมิวอีกแล้วนะครับ
ครับ จัด ครับครับใช่ครับ
วันนี้เราก็เดินเล่นๆเลยนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราเดินถ่ายรูปกันก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปกินอะไรนะ
มันจะมีเนื้อย่างแถวๆนั้นอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอ่ยชื่อร้านแล้วนะ
ได้ได้แต่ดังร้านนี้ดัง
เออ โอเคไปเดินถ่ายรูปกัน
ได้เหรอ
ได้ ได้อยู่ปะวะ
รอนก
เออรอนกผมรอนกเมื่อกี้นกบินเนี่ยนกมันชอบบินตัดหน้าเห็นมั้ยเนี่ย
นกบินไปแล้ว
ต้องรอนกยิง รอนกเราจะยืนรอนก
A few moments later.
ตอนนี้คือมีรถขยะนะครับ แล้วก็มีชายคนหนึ่งที่ยังรอนก อยู่ตรงนี้ รูปที่มีนกอ่ะ ใช้กล้อง sony ทั้งนั้นแหละ
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะมันเรียกนกได้
นกกุ๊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 ก
อ่า
เห็นปะได้ยินเสียงร้องนกไหมครับเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้นกมันบินตัดอย่างนี้เลยเว้ย
อืม เออ
วิวแล้วเราใช้เลนส์วายฮะ
เออ
เราพลาดได้ไงวะแค่ขอแบบอะไรที่มันเป็น
เป็น
สิ่งมีชีวิต
จับอะไรอ่ะ เอามือจับอะไร
จากบนฟ้า
คำอะไรชอบเห็นอะไรก็ชอบจับชอบคำ
พุ่งมาอย่างนี้ จับจับคำคำโอ้ยอย่างนี้ไม่ดีใช่ปะ ยอมแพ้
อ่ะ ทุกคนนะครับ ดูไว้นะครับ มุมนี้คือมุมที่อะไรนะ
นกต้องบินผ่านตัดตัดหน้า
อ่า บิ๊ก บิ๊กได้ยอมแพ้นะครับ สิ่งนี้ บิ๊กเป็นคนที่ไม่ยอมอะไรเลย แต่ว่ายอมแพ้กับมุมนี้
ปล่อยนะ กูเจอสิ่งมีชีวิตแล้ว
อืม คนไม่ดีว่ะ อืม เรียบร้อย สามลูก แป๊บแป๊บแป๊บ
บ้าอันนี้คือเรามาเดินฝั่งแบบว่าสนามหลวงแล้วก็ฝั่งวัดพระแก้วนะ
เนี่ย เนี่ยเขาไม่กลัวถนนเลยนะ นี่คือเขาใจกล้ามาก น้องๆหนูๆดูไว้นะครับ ว่าแบบคนจะได้รูปมันต้องแบบใจกล้าหน้าด้านแบบนี้
มันคือตรงนี้แหละใช่ไหม
ใช่ตรงนี้ที่ที่คุณคิดไว้อะ
ผมผมนี่แบบ แต่ว่าต้องเปลี่ยนเลนส์ใหม่เมื่อกี้เสียดายจักรยาน
บอกแล้วให้คุณซื้อเลนส์ยี่สิบสี่สองร้อย
ใช่ปะจบจบไปตัวเดียว
นี่ไง อันนี้น้องๆดูเฟรมเนี่ย นี่คือการถ่ายวิดีโอแบบมืออาชีพ จริงๆเวลาทำงานมันก็ตั้งใจทำงานแหละ แต่ว่าพอมาเล่นในรายการเพื่อนอะก็อยากกวนตีนอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไร
<laughs>
ไม่เป็นไรกูยินยอม
ครับครับใช่ครับ
จริงนะแบบถ้าพูดกันจริงๆอ่ะพี่กับพี่มิวอย่างเงี้ยคุยกันแบบนี้จริงๆนะพร้อมแบบว่าพร้อมเชือดคอกันตลอดเวลาเลยเหรอ
อืม อ๋อ
ที่จริงเมื่อกี้ได้รูปแล้วนะครับ เดินต่อ
เจอซีนเจอซีนเจอซีน เจอซีน
ครับครับ ตรงนั้นน่ะถ้ามีคนน่ะสวยเลย
ตรงไหน
มุมเนี้ย
อีมุมเอ่อกลาโหม
อืมสวยดีเดี๋ยวเราเดินไปสะพานพระปิ่นเกล้ากันนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะเอา landscape สะพานพระรามแปดจริงๆแล้วตรงนั้นยังไม่เคยมาเลยนะก็เลยอยากลองไปดูว่าตรงนั้นมีอะไรเปล่าเผื่อเก็บ landscape ได้ไป อุ๊ยอุ้ย ร้อนไหมนะมิว
ร้อนอย่าเป็นลมละ ความเจือจางเหรอ
เป็น ยังไงบ้างครับสดชื่นไหมครับ ได้ของเย็นไปสดชื่นนะฮะ
มันร้อนมันร้อนสภาพแย่มากครับพุงออกไปเนี่ย
ดูอะไรเย็นๆขึ้นไปก่อน ชื่นใจ
มิวขึ้นก่อนเลย ฝากกล้องหน่อย
เดินไม่ไหวแล้ว <laughs> เออ
เดินได้แต่มันจะไม่ทัน
เออใช่มันจะไม่ทันตอนนี้กี่โมงแล้วมิว
หกหกโมง
หกโมงเออประมาณประมาณหกโมงครึ่งนะครับมันจะได้แล้วเราต้องขึ้นฝั่งนู้น
อะไร
นะครับไป
ผมไม่ทัน
เศร้าอ่ะเมื่อกี้ สีเมื่อกี้เศร้าอ่ะ
ตอนกำลัง กำลังไปคน
เดี๋ยวรอเดินขึ้นถึงกลางสะพานก่อนนะครับ น่าจะได้อยู่ ขาตั้งกล้องก็ขี้เกียจแบกมาหนัก
ไม่เอาแล้วไม่เอาไม่ ไม่เอาอะไรทั้งนั้น
<laughs> ดูจากหน้าได้ครับเหนื่อยนะครับวันนี้ ก็วันนี้เก็บจนกว่าแสงอาทิตย์จะหมดแหละประมาณนึงนะครับ
ไม่แสงอาทิตย์หมดก็ไม่ก็ไม่หยุด
ไม่หยุด
ไม่หยุด
นะครับ
เพราะเรามีภารกิจ
กินเนื้อ
ครับครับใช่ครับ
ดูจากเนื้อที่เดินแอบเดินผ่านมานะตอนเมื่อกี้โอ้โห น่ากินมากนะครับใครที่ชอบเนื้อน่าจะเสร็จ ประมาณนี้แหละ เออประมาณนี้ก็ได้หยุด
นะฮะท่านผู้ชม
นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูรูปกันนะครับ ปึ๊บ
เขามาปัดเป่าตรงนี้เลยครับโอ้โห ไม่ไหวไม่ไหว เป็นไงบ้างครับ แบตหมดไปแล้วก้อนหนึ่ง
พระอาทิตย์ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรารอถ่ายตอนกลางคืนกันรถสั่นมากตรงนี้นะครับสั่นแบบสั่นดิ๊กดิ๊กเลยเดี๋ยวเรานะครับถ่ายรูปตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเราจะไปกิน
เนื้อเนื้อย่างครับครับใช่ครับ
อุ้ย
เชี่ย
<laughs> โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงมีเดียมแรท่าเตียนนะ
ใช่ รอคิวอยู่ คนโคตรเยอะ
ครับ ตอนนี้แบตกล้องกำลังจะหมดแล้วครับ อันนี้ก็คือลองเอา แซด เอฟ ซี นะครับ ออกมาถ่ายจริงๆเลย แล้วก็ยืมไมค์ shotgun น้ำมิวมานะครับ คนเยอะมากนะครับ ก็หิวจริงๆ หิวจนมือสั่นแล้วเนี่ย เหนื่อยมากวันนี้นะครับ วันนี้ก็ฟ้าก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่มั้ง เพราะดวงอาทิตย์บางเยอะใช่ป่ะ ที่เราไปสะพานสะพานสมเด็จอะ
แต่ก็ดีกว่าหลายวันช่วงนี้นะเพราะว่าทุกวันฝนตก
เออก็ดี
วันเนี้ยฝนไม่ตกวันเดียว
เออใช่ป่ะ ช่วงนี้ก็พายุเข้านะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอกินเนื้อนะครับ ดูดิปล่อยผมแบบกระเซาะกระเซิงไม่ไหวแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้ามีแบตพอเนี่ย เดี๋ยวถ่าย insert เนื้อตอนกินให้ดู ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับช่อง Big picture thai นะครับ แล้วก็ Big picture thai ครับ มี Facebook IG แล้วก็ Youtube นะครับ ชื่อว่า Big picture thai นะครับ ก็สามารถไปกดได้เลยครับ แล้วก็ของน้ำมิวนะครับ มี IG อะไรฮะ
ตรงนี้
ตรงนี้ อ่ะเอา
ตัวขึ้นเลย
เอาตรงนี้ อืม ได้เอาตรงนี้นะครับ
ใช่ขึ้นเลย ชื่อมันยาว
เราก็จะขึ้นให้หมดนะครับ มีอะไรก็ขึ้นนะครับ สามารถไปกดลิงก์ใต้ล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับ โอเค ไปละนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ออกไปเพื่อถ่ายรูปนะครับ เฮ้ย เหนื่อยมากนะครับ โอเค บ๊ายบาย ท่าเดิม ท่าเดิม ประจำ Big picture thai ไป ปิด เนื้อที่เรารอคอยนะครับ จิ้มเกลือซะหน่อย ไม่ผิดหวังที่รอคอย คุณต้องรอมั่งนะมา เอาไปเลยสองชิ้น เป็นไงครับ สุดยอดเลยใช่ไหมครับ จัดการเนื้อให้มันสะใจนะครับ